ลงทุนเพราะว่าคุณมีเงินมากเกินไป ลงทุนเพราะว่าคุณมีเงินมากเกินไป เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว ผมได้รับเชิญให้ไปสอนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนให้กับพวกผู้นำในธุรกิจเครือข่ายแบบครอบครัวของพวกเขา มีผู้เข้ารับฟังการบรรยายของผมประมาณ 200 คน ผู้นำของกลุ่มธุรกิจนั้นเชิญผมไปสอนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเพราะพวกเขามีปัญหาเรื่องมีเงินมากเกินไปและปล่อยเงินนั้นให้สูญเปล่าไปโดยไม่ได้นำไปทำให้เกิดประโยชน์ ผู้นำคนหนึ่งพูดว่าเราทำงานได้ผลดีมากในการสอนให้พวกเขาประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าของกิจการในด้าน B แต่เราไม่ได้สอนพวกเขาว่าจะนำเงินเหล่านั้นไปลงทุนในด้าน I ได้อย่างไร ทันทีที่พวกเขาได้เข้าใจถึงความได้เปรียบจากการผสมผสานธุรกิจทั้งด้าน B และ I เข้าด้วยกันแล้วประตูแห่งโลกการเงินแบบใหม่ก็จะเปิดต้อนรับพวกเขาซึ่งมันเปรียบเหมือนแสงสว่างที่จะนำพวกเขาเข้าสู่อาณาจักรอันมหัศจรรย์ทางการเงินทีเดียว การอบรมในภาคเช้าผมได้บรรยายกว้างๆเกี่ยวกับการกลยุทธ์ของการลงทุนแบบต่างๆ แล้วก็ให้พวกเขาเล่นเกมกระแสเงินสด 101 ซึ่งเป็นเกมเพื่อการศึกษาหลายคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วในเกมกระแสเงินสด 101 ก็ข้ามไปเล่นเกมกระแสเงินสด 202 ซึ่งเป็นเกมชั้นสูงของนักลงทุนต่อไป หลังจากเล่นเกมเสร็จผมก็สรุปจุดประสงค์ของเกมประมาณ 1 ชั่วโมง และดูว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง การสนทนาเป็นไปอย่างมีรสชาติและมีชีวิตชีวาทีเดียว บางคนก็พูดขึ้นว่า 1 ผมรู้แล้วว่าทำไมการเงินของผมจึงลุ่มๆดอนๆ ผมหาเงินมาได้แล้วผมก็ใช้มันไปหมด ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะหยุดวิธีบริหารเงินของแบบคนจนของผมได้อย่างไร และในที่สุดยังได้เรียนรู้วิธีการบริหารเงินแบบคนรวยอีกด้วย 2 ฉันเห็นจะต้องจ้างนักบัญชีคนใหม่ซะแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักบัญชีที่เก่ง แต่เขาไม่ใช่นักลงทุนที่ดีเลย 3 มันเป็นเกมที่ยาก แต่มันก็เหมือนกับชีวิตจริงมาก ผมคงต้องเปลี่ยนวิธีที่ผมใช้ชีวิตเสียที ไม่มีเหตุผลเลยที่เราอุตส่าห์หาเงินมาแล้วก็ปล่อยมันหลุดมือไป ผมจะใช้เงินอย่างระมัดระวังขึ้น 4ผมมีความสุขที่ได้เรียนรู้วิธีการ ใช้ให้เงินทำงานหนักให้ผมแทนที่ผมจะต้องทำงานหนักเพื่อเงิน เกมนี้เป็นเกมที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผม 5 เกมนี้ดีมากเลยค่ะ มันทำให้ฉันเห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตของตัวเองและ นับจากวันนี้ไปอนาคตของฉันจะต้องแตกต่างจากอดีตและปัจจุบันอย่างมากทีเดียว การอบรมในภาคบ่าย เราลงลึก ยิ่งขึ้นในเรื่องการวางแผนกลยุทธ์ผมชี้ไปที่รูปเงินสี่ด้านแล้วก็พูดขึ้นว่าจากนี้ไปเราจะพูดถึงการนำประโยชน์จากด้าน B และ I มาใช้ ผู้เข้าอบรมคนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วพูดว่าคุณหมายความว่าคนที่อยู่ในด้านที่ต่างกันของเงินสี่ด้านก็จะมีกลยุทธ์การลงทุนที่ต่างกันใช่ไหมครับ แน่นอนครับผมตอบเมื่อหลายปีมาแล้วพ่อรวยของผมชี้ไปที่รูปเงินสี่ด้านนี้แล้วก็ลากลูกศรอธิบายเหมือนอย่างที่ผมกำลังทำ อยู่ เวลานี้ E S B I E S B I แล้วรูปนี้มันหมายความว่าอะไรผู้เข้าร่วมอบรมคนเดิมถามต่อ มันเป็นการอธิบายอย่างง่ายๆว่าผู้คนที่อยู่ในแต่ละด้านของเงินสี่ด้านนั้นมีวิธีการลงทุนที่แตกต่างกัน ผู้คนที่อยู่ในด้าน E หรือลูกจ้างกินเงินเดือน ก็มักจะมองหา การลงทุนที่ปลอดภัยและมั่นคง เช่น กินเงินเดือน ก็มักจะมองหา การลงทุนที่ปลอดภัยและมั่นคงเช่นเดียวกับวิธีที่พวกเขามองหาเงินที่ปลอดภัยและมั่นคงโดยดูว่างานนั้นมีโครงการรองรับหลังเกษียณที่ดีหรือไม่และถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนพวกเขาส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่จะไปลงทุนกับกองทุนรวมต่างๆเหล่านี้มาก มักชอบที่จะใช้คำพูดอย่างเช่นการกระจายการลงทุน การลงทุนระยะยาวการเฉลี่ยความเสี่ยงถ้าเขาต้องการตื่นเต้นขึ้นอีกเล็กน้อยพวกเขาก็จะไปที่บ่อนคาสิโนหรือไม่ก็ซื้อสลากกินแบ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือว่าพวกเขาจะเลือกลงทุนในการลงทุนที่ปลอดภัยและมั่นคง หรืออย่างน้อยที่สุดเขาก็คงหวังว่ามันเป็นเช่นนั้นและสำหรับพวกนักลงทุนในกลุ่ม S ซึ่งเป็นพวกที่ทำงานให้กับตัวเองหรือไม่ก็เป็นพวกเจ้าของกิจการขนาดเล็กคนพวกนี้จะเลือกลงทุนในแบบที่ผมเรียกว่าพวกคิดเองทำเองการลงทุน ของพวกเขาก็จะมีลักษณะแบบลุยคนเดียวเหมือนกับงานที่เขาทำ ถ้าเขาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เขาจะเลือกแบบที่ต้องมาดัดแปลงซ่อมแซมเพิ่มเติมแล้วจึงขายต่อเพราะเขาชอบงานที่ต้องลงมือลงไม้ ถ้าโถส้วมแตกเขาก็จะซ่อมมันเองด้วย พวกเขาจะจัดการทุกอย่างรวมทั้งงานขายด้วยตัวเขาเอง เพื่อที่จะได้ประหยัดค่านายหน้าอย่างเก่งคนพวกนี้ก็จะทำได้เพียงแค่การลงทุนในบ้านแฝดหรือบ้านชุดแบบที่สร้างเป็น4ห้องติดกัน แต่ถ้าเป็นการลงทุนแบบขนาด 50 หลังขึ้นไปก็จะเป็นการลงทุนที่เกินขนาดที่คนเหล่านี้จะทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงว่าจะต้องเปลี่ยนโถส้วมทั้งหมดนั้น และถ้าพวกเขาคิดจะลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ พวกเขาก็จะเลือกซื้อหุ้นด้วยตัวเขาเองอีก เขาจะอ่านงบการเงินติดตามดูข่าวสารการลงทุนตามรายการโทรทัศน์ด้วยตัวเอง แล้วพวกบีล่ะมีชีวิตการลงทุนที่ต่างจากพวกเอสอย่างไรผู้เข้าอบรมอีกคนถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยพอใจนักที่ผมถามคำถามนี้เพราะผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับที่คุณพูดเมื่อสักครู่นี้อะไรล่ะครับที่คุณไม่เห็นด้วยผมถามผมเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้านแฝดผมก็เป็นคนที่เปลี่ยนโถส้วมที่ว่านั้นด้วยตัวเองและผมก็เป็นคนที่เลือกซื้อหุ้นด้วยตัวเองจากการอ่านหนังสือพิมพ์ธุรกิจดูข่าวโทรทัศน์ทั้งที่ผมเป็นคนที่อยู่ในด้าน B แต่สิ่งที่คุณเพิ่งพูดจบไปก็คือผมลงทุนเหมือนพวกคนที่อยู่ในด้าน S